สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ ผิดหวังได้แต่ต้องไม่ท้อ บ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สลิมที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลเพราะไม่ชอบนโยบายไม่ชอบแนวความคิดทางการเมืองไม่ชอบพฤติกรรมของแกนนำพรรคไม่ชอบพฤติกรรมของสสบางคนไม่ชอบการกระทำของผู้นำจิตวิญญาณไม่ชอบศาสดารวมทั้งไม่ชอบด้อมส้มที่เป็น เอฟ ซี ผู้ภักดีพรรคก้าวไกลจำนวนมาก รู้สึกผิดหวังกับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่า พิธาไม่ผิดเรื่องถือหุ้น ไอ ที วี ดังนั้น พิธาก็สามารถกลับเข้าสู่สภาทำหน้าที่เป็นสสได้ต่อไป ถ้าเราสังเกตอาการความผิดหวังของบรรดาสลิ่มทั้งหลายนั้น เป็นความผิดหวังที่ไม่มีการโวยวายด่าทอต่อว่าศาล ไม่เหมือนกับด้อมส้มที่เป็น เอฟ ซี ของพรรคก้าวไกลหรือที่เรียกขานกันว่าสามกีบ ที่มักจะแสดงอาการไม่พอใจหรือไม่ยอมรับคำตัดสินของศาล จะมีการชุมนุมแล้วก่อความวุ่นวายในบริเวณศาล แต่ตลอดบ่ายตลอดเย็นจนตกค่ำหากใครติดตามการดูโพสต์ข้อความบนพื้นที่โซเชียลมีเดียของบรรดาสลิม เราจะไม่พบคนที่ผิดหวังออกมาด่าทอต่อว่าศาล ส่วนใหญ่มักจะพูดว่าผิดหวังแต่ก็เคารพคำตัดสินของศาล ทั้งนี้เพราะพวกเขายังคงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย หลายคนจะพูดว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ตัดสินไปตามหลักฐานที่พิธาใช้ในการต่อสู้ข้อกล่าวหา ท่านไม่ได้ตัดสินด้วยความรู้สึกหรือจุดยืนทางการเมืองของท่าน ทุกอย่างก็เป็นไปตามหลักฐานและตัวบทกฎหมาย อาจจะมีสลิ่มบางคนผิดหวังมากถึงขนาดเป็นลมต้องส่งโรงพยาบาล บางคนถึงแม้จะไม่มีอาการทางร่างกายแต่ก็แสดงให้เห็นว่ามีอาการทางใจและมีการแสดงออกด้วยวาจา แต่ไม่ใช่วาจาที่ด่าทอต่อว่าศาลด้วยถ้อยคำอันหยาบคาย แต่เป็นวาจาที่แสดงความเสียใจบ้าง แสดงความผิดหวังบ้าง แล้วก็จบด้วยความพยายามที่จะทำใจ หลายคนที่ทำใจได้ในเวลาอันรวดเร็ว โดยยังไม่ข้ามคืน ก็จะมีการแนะนำเพื่อนๆที่ร่วมอุดมการณ์ ให้ไปอ่านรายละเอียดของคำวินิจฉัย แทนที่จะมองแค่คำตัดสินของการวินิจฉัย เพราะในสำนวนที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีความละเอียดในทุกๆประเด็นที่จะทำให้เราเข้าใจและยอมรับได้ว่า ทำไมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านจึงตัดสินให้พิธารอดจากข้อกล่าวหาของผู้ร้อง ประเด็นที่สำคัญมีอยู่สองประการหลักคือ หนึ่ง พิธาถือหุ้น ไอ ที วี หรือไม่ และ สอง ไอ ที วี เป็นสื่อหรือไม่ สำหรับข้อแรกนั้นปรากฏชัดว่า พิธาถือหุ้น ไอ ที วี แน่นอน แต่ในข้อสองท่านวินิจฉัยว่า ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้ว ไม่มีรายได้จากการทำสื่อแต่อย่างใด ดังนั้น การถือหุ้น ไอ ที วี ของพิธาจึงไม่ใช่การถือหุ้นสื่อ เมื่อเป็นเช่นนี้ พิธาจึงไม่มีความผิดตามที่มีผู้ร้อง เชื่อว่าสลิมหลายคนยอมรับได้ เมื่อตุลาการท่านวินิจฉัยว่าพิธาถือหุ้น ไอ ที วี จริง แม้ว่าพิธาจะต่อสู้ว่าเขาเป็นเพียงผู้จัดการหุ้นที่เป็นมรดก แต่เมื่อท่านวินิจฉัยว่า ไอ ที วี ไม่มีสถานะเป็นสื่อแล้ว การถือหุ้น ไอ ที วี ของพิธา จึงไม่ทำให้พิธาเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม ในการสมัครเป็นสส ด้วยเหตุนี้ พิธาจึงไม่มีความผิดตามคำร้อง ถ้าหากอ่านรายละเอียดของการวินิจฉัย สลิมที่ผิดหวังน่าจะคลายความผิดหวังได้ นอกจากจะใช้ความเข้าใจรายละเอียดของการวินิจฉัยแล้ว สลิมหลายคนก็พยายามปลอบใจตนเองว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ที่หมายความว่าให้คอยฟังคำตัดสินเรื่องที่พรรคก้าวไกลใช้การยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในการหาเสียง ถ้าหากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการหาเสียงดังกล่าวเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การอาจจะมีการยุบพรรคก้าวไกลได้ มาถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกกับสลิมทั้งหลายว่า ในช่วงบ่ายจนจรดค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าหากจะรู้สึกผิดหวังก็ไม่แปลก แต่อย่าท้อกับการเดินหน้าของประเทศ ถ้าหากเรามีความหวั่นไหวและไม่สบายใจว่า หากพรรคก้าวไกลเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ประเทศไทยอาจจะมีปัญหาหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ ความเสื่อมของขนบธรรมเนียมประเพณี การใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขต จุดยืนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อาจจะสูญเสียความเป็นกลางในลักษณะชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ไปจนถึงการแบ่งแยกดินแดนตามคำเรียกร้องของประชาชนส่วนหนึ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อยากจะบอกกับสลิมหรือชาวอนุรักษ์ทั้งหลายว่า แทนที่จะเป็นกังวล ไม่สบายใจไปจนถึงท้อใจ มาช่วยกันคิดอ่านวิธีการที่จะป้องกันสิ่งที่เรากลัวไม่ให้เกิดขึ้น มาช่วยกันคิดว่าเราจะให้ข้อมูลอะไรกับเยาวชนที่มีพฤติกรรมเป็นปรปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เข้าใจความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ถูกต้อง จะให้ข้อมูลอะไรให้เยาวชนของเรา ยินดีที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศ ภูมิใจในรากเหง้าของความเป็นไทย จะให้ข้อมูลอะไรให้เยาวชนของเรา เข้าใจขอบเขตการใช้สิทธิเสรีภาพ ด้วยการเคารพกฎหมาย ระเบียบและกติกาของการอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตย ทุกวันนี้สลิ่มจำนวนมากนิ่งเฉย ต่อการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่เยาวชน หลายคนทำตัวเป็นพลังเงียบ ไม่มีการพูดการแสดงออกที่ช่วยให้เยาวชนมีทัศนคติและพฤติกรรมที่เหมาะสม กับการเป็นประชากรที่ดีของประเทศไทย บางคนก็ไม่อยากพูดอะไร เพราะกลัวด้อมส้มจะด่าทอต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายหยาบช้าต่ำตม แบบที่เรียกขานกันว่าโดนทัวร์ลง บางคนเห็นความสำเร็จของการทำสงครามข่าวของพรรคก้าวไกล ก็เกิดความท้อ ไม่อยากที่จะทำอะไรที่เป็นการต่อสู้เพื่อความถูกต้องอีกแล้ว ยิ่งมารู้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงบ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยิ่งทำให้หลายคนรู้สึกท้อ ไม่อยากสู้ ไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว พร้อมที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่พรรคก้าวไกลต้องการ บางคนบอกว่าจากการติดตามข่าว จากการดูคะแนนของการหยั่งเสียงความนิยม ที่ในด้านตัวบุคคล พิธายังเป็นอันดับหนึ่ง และพรรคก้าวไกลก็ยังเป็นอันดับหนึ่ง หลายคนพูดว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็ยกประเทศให้ก้าวไกลไปเลยก็แล้วกัน อย่าเพิ่งท้อสิคะ ถ้าหากไม่อยากให้สิ่งที่กลัวเกิดขึ้นจริง ก็อย่าเป็นพลังเงียบสิคะ ต้องเรียนรู้ที่จะทำสิ่งที่ควรทำ เพื่อไม่ให้สิ่งที่กลัวเป็นจริง ช่วยกันนะคะ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ